จากก้าวไกลไปดูพรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะ ซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับ 2 ตามมาจากทางพรรคก้าวไกลนะคะ เมื่อคืนนี้ที่พรรคเพื่อไทยก็ได้มีการแถลงค่ะ แล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยค่ะ เมื่อวานนี้นำโดยคุณเศรษฐาทวีสินนะคะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีคุณหมอชลน่านศรีแก้ว มีคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะคะ มีคุณชูศักดิ์สิรินิลคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ซึ่งทางคุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะถึงผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนะคะ นักข่าวบอกว่าได้คุยกับก้าวไกลแล้วหรือยัง
อืม
คุณเศรษฐาบอกยังไม่ได้คุยกับก้าวไกล และก็คุณพิธายังไม่ได้ต่อสายมานะคะ อย่างไรก็ตามต้องขอคุยกับฝ่ายประชาธิปไตยที่ร่วมอุดมการณ์ด้วยกันมาก่อนนะคะ นักข่าวถามว่าตามธรรมเนียมแล้ว ใครต้องติดต่อใครก่อน <laughs> จะเป็นฝ่ายก้าวไกลโทรหาก่อนดีไหมหรือเพื่อไทยได้อันดับ2ต้องโทรไปก่อน
ฮะ
นะคะตามธรรมเนียมเขามีธรรมเนียมด้วยเหรอคะ
ไม่มีหรอกครับมันแล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเดินเกมก่อนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่มีนะ นะคะคุณเศรษฐาบอกผมไม่รู้ผมหน้าใหม่ทางการเมืองนะคะ <laughs> ลองไปฟังเสียงคุณเศรษฐาค่ะ
<laughs> ผมไม่รู้ธรรมเนียม
จริงๆแล้วคะแนนมันก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แล้วมันก็ดึกแล้ว แล้วก็ ผมว่าคอยให้ official result ออกมาดีกว่านะครับพรุ่งนี้ออกมาแล้วก็มีการแถลงเพราะว่าคะแนนมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วตอนนี้มันก็นับคะแนนไปแล้วประมาณ 60% นะครับ ก็คงไปในทิศทางนี้ แต่ว่าก็ยังมีความพลิกไปพลิกมาได้อีกนิดหน่อยนะครับ
คือเราจริงๆแล้วเราก็พร้อมนะคะ คือหมายความว่าเดี๋ยวรอคะแนนจากประชาชนว่านับออกมาเสร็จแล้วเนี่ยไปใครเป็นที่หนึ่งที่สองหรือยังไง
คนนั้นก็ต้องเป็นคนเริ่มต้นนะครับ
ใช่ค่ะคนนั้นก็ต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ก็คือเป็นกฎกติกาอยู่แล้วก็คือว่าใครได้รับเสียงจากประชาชนมากก็เป็นคนที่ได้จัดตั้งรัฐบาล เรายังมีโอกาสเป็นพรรคอันดับหนึ่งหรือสองได้ทั้งคู่นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นทางการพรุ่งนี้ก็คือ ตามนั้น ที่เราเคยพูดเสมอไม่ว่าเราจะไปเวทีไหนก็ตาม เสียงของประชาชนนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นประชาชนไว้ใจใครเป็นอันดับหนึ่งคนนั้นก็ได้เสนอชื่อนายกของพรรคนั้นแน่นอนค่ะ
โหวตนายกแล้วก็อาจจะต้องมีพรรคพลังประชารัฐหรืออะไรมาร่วมด้วยเพื่อคะแนนถึง
โอ้ผมว่าเราไกลเกินไปแล้วครับเดี๋ยวคอยนิดนึงคอยผลทางการออกมาก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพรรคก้าวไกลมาที่หนึ่งก็ต้องเขาเป็นคนพูดเรื่องนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพรรคเพื่อไทยมาจุดยืนเราชัดเจนอยู่แล้วพูดไปหลายเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันตรงนั้นนะครับ